ได้ทับทิมมา1ลูกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นิดจะพาทุกคนทำภารกิจหนึ่งอย่างค่ะ เป็นภารกิจที่นิดอยากจะทำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่ามีอะไรติดขัดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นั่นก็คือการไหว้เจ้าที่นะคะ แต่ว่านิดจะไหว้ทั้งหมด3ที่นะคะ ก็คืออันดับแรกนิดจะไหว้พระที่อยู่บนหิ้งก่อนนะคะ ที่บ้านของเรา แล้วก็ อันดับที่2ก็คือจะไหว้เจ้าที่ที่อยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็อันดับที่3ก็คือจะไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือว่า เทวดาอารักษ์ที่อยู่สวนผักของเรานะคะ3จุดที่นิดจะไหว้วันนี้เนาะ เพราะว่าเหตุผลก็คือ นั่นแหละค่ะ ก็คือมีอุปสรรคเนาะ นี่ก็เลยอยากจะไหว้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางให้เราทำมาหากินได้สะดวกนะคะ จริงๆแล้วการไหว้เจ้าที่นั้นก็คือตามตำราเขาบอกว่าทางที่ดีที่สุดก็คือจะไหว้วันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะคะ ในเวลาเที่ยงตรง แต่ว่า นิดตัดสินใจเลือกวันพฤหัส เพราะว่าวันพฤหัสเป็นวันที่นิดรู้สึกว่าจะเป็นวันดีกับการทำมาหากินกับการเริ่มต้น กับการปลูกผักอย่างโบราณพ่อแม่เคยบอกว่าถ้าสมมติว่าเราปลูกผักวันพฤหัสจะออกดอกออกผล มากกว่าดกมากกว่าแล้วก็ให้ผลผลิตเยอะกว่านะคะ นี่ก็เลยเลือกวันพฤหัสเพื่อจะไหว้เจ้าที่ในวันนี้ เปิดทางให้เราทำสวนผักทำมาหากินได้คล่องขึ้นนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊าไปซื้อผลไม้ให้นิดนะคะ นิดก็เขียนรายชื่อให้แกว่าจะเอาผลไม้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามารอดูว่าจะได้ครบที่นิดสั่งหรือเปล่านะคะ แล้วก็นิดจะไปสวนเพื่อไปเก็บดอกดาวเรืองค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะทุกคน
ตอนนี้นิดมาถึงสวนแล้วนะคะ ก็ดาวเรืองเรายังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็คงจะร้อยเป็นพวงมาลัยไม่ได้ นี่ก็กะว่าจะไหว้จุดละ2ดอกก็คือจุดละ1คู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นิดจะตัดทั้งหมด6ดอกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูก่อนว่าน้ำไม่มีจริงๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา1เดือนกับ1อาทิตย์นะคะ ที่ไม่มีน้ำเลย ดูค่ะ น้ำไม่ไหลจริงๆด้วย เดี๋ยวเรามาเก็บดาวเรืองกันดีกว่าค่ะ แล้วก็นิดจะเปิดแซไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศร้อน จะให้ดูชั้นวางเบี้ยผักด้วยนะคะ เสร็จไปแล้ว1เมื่อวานนะ แล้วก็เราจะทำทั้งหมด4ชั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ เห็นไหมคะ ก็กะว่าปีหน้านี้จะทำ ปีหน้านะคะ นิดก็จะเพาะเบี้ยผักเยอะขึ้น เพราะว่ามีลูกค้าถามเยอะมากๆเลยค่ะ เรื่องเบี้ยผักเนาะว่าอยากจะซื้อไปปลูก แต่ว่าปีนี้นิดไม่ได้ทำ ไม่ได้เพาะเผื่อใครเลย เพราะว่าคิดว่าปีแรกก็คงไม่มีใครถามซื้อ ก็เลยไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่าคนถามเยอะมากนี่ก็เลยกะว่าจะทำชั้นวางเตรียมไว้เผื่อปีหน้านะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคน จะทำทั้งหมด4ชั้นนะคะ ชั้น1 ชั้น2 แล้วก็3 4นะคะ เดี๋ยวค่อยๆทำไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนี้จะเปิดแซแล้วก็เก็บดอกดาวเรืองกันค่ะ นี่นะคะได้ทั้งหมด 6 ดอกเนาะนิดก็จะใช้จุดละ 1 คู่นะคะ เพราะว่าดอกไม้เรามีไม่เยอะเนาะจริงๆดอกไม้ชนิดอื่นแถวนี้ก็มีเยอะนะคะ หรือว่าเราสามารถซื้อได้แต่ว่านิดจะใช้ดาวเรืองความหมายจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากลับบ้านแล้วก็ไปเตรียมของกันค่ะ
บางอย่างถ้าได้มาน้อยนี่ก็จะผ่าครึ่งนะคะ เพื่อแบ่งเป็น3พานเนาะ ล้างทุกอย่างเลย เปิ้ล ได้ทับทิมมา1ลูกนะคะ แล้วก็องุ่นกล้วยนี่ก็จะล้างเหมือนกันนะคะ สับปะรดแล้วก็ทับทิมได้มาแค่อย่างละ1นะคะ นี่ก็จะผ่าครึ่งเพื่อได้3พานนะคะ นี่นะคะของทั้งหมดที่นิดเตรียมไว้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็จะมีขันโตกทั้งหมด3ชิ้นนะคะ ก็คือชิ้นใหญ่นี่ก็จะไปที่สวน แล้วก็ชิ้นกลางนี่ก็จะไหว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ชิ้นเล็กนี่ก็จะขึ้นหิ้งพระนะคะ แล้วก็ หิ้งพระนี่ก็จะใช้ธูป3ดอกนะคะ แล้วก็เทียน2เล่ม ส่วนเจ้าที่นะคะ ก็จะเป็นธูป5ดอก แล้วก็เทียน2เล่มทั้ง2ที่ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่สวนนะคะแล้วก็จะมีน้ำเปล่า3แก้วนะคะ อันนี้นิดยังไม่ได้เติมน้ำเนาะ แล้วก็นี่ค่ะสับปะรดจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าป๊าป๊าแกไม่ได้เลือกเนาะ ก็คือคนที่นี่เขาจะไม่ค่อยเลือกของในซูเปอร์นะคะ ก็คือจับแล้วก็หยิบเลยเป็นมารยาทอีกอย่างหนึ่งเนาะ ไม่ใช่ว่าไปเลือกลูกไหนสวยลูกไหนไม่สวยนะคะ ก็ช้ำๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็พอได้เนาะ แล้วก็นี่เป็นทับทิมนะคะ ทับทิมนี่ก็จะแบ่งเป็น3ชิ้นนะคะ จะได้ทั้งหมด3ถาดเนาะ แล้วก็จะมีกล้วยนี่ก็แบ่งมาแล้วนะคะ แล้วก็ส้มแอปเปิลแล้วก็ดอกดาวเรืองแล้วก็องุ่นค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็ต้องมีอันนี้คือผ้าขาวบางที่นิดเตรียมไว้เนาะก็คือต้องปูผ้าขาวบางก่อนที่เราจะวางขันโตกเครื่องไหว้นะคะ เป็นความเชื่อของเรานะคะ ก็ ทำแล้วสบายใจก็ อาจจะได้ผลหรือไม่ได้ผลอันนี้เราไม่รู้นะคะ แต่ว่าทำแล้วสบายใจเนาะ นี่อันนี้ถาดที่2นะคะ แล้วก็จะมีแก้วน้ำลืมแก้วน้ำ ป๊าป๊าแกก็คงฝรั่งเขาก็คงไม่ได้เชื่ออะไรมากมายนะคะ แต่ว่าพอนิดบอกว่าจะทำแกก็รีบไปหาซื้อผลไม้มาให้นะคะ นี่ อันนี้เป็นถาดที่2ที่นิดจะไหว้ที่บ้านนะคะ อันนี้เรียบร้อยนะคะสำหรับขึ้นหิ้งพระเนาะ เดี๋ยวนิดจะเอาของวางไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 11:30 นนะคะ นิดจะรอให้ถึงเที่ยงก่อนแล้วก็ค่อยจะเริ่มไหว้กันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นิดก็มาถึงสวนแล้วค่ะ นิดจะไหว้กลางสวนนะคะ แล้วก็หันหลังให้ทางเข้าค่ะ เดี๋ยวเราไป หาจุดตรงกลางนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 35 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ครบทั้ง 3 จุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีสำหรับภารกิจของนิดวันนี้เนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันค่ะ เดี๋ยวนิดจะให้ดูเก็บตกมีพี่ FC มาเก็บผักที่สวนด้วยนะคะ
เกิด อยากเอาน้ำมาให้เลย โซ
นี่นะคะ มาเก็บคะน้ากัน พี่เล็กมาจากฝั่
ถ้ามันได้น้ำมันยิ่งจะสวยนะเนาะ
งซูริกเนาะพี่เล็กเนาะ
ใช่อยู่ติดกับซูริกเลย ใช่
มาไกลมากเลยค่ะขับมาประมาณ 3-4 ชั่วโมง
เพราะว่า มาบ้านพักร้อนด้วยมาทำความสะอาด
ใช่ค่ะ พี่เล็กมากับสามีนะคะ มาซื้ออพาร์ตเมนต์บนเขาสกีรีสอร์ท เผื่อ
เล็กๆไม่ใหญ่เล็ก
อ๋อถ่อมตัว
ๆนิดหน่อย
<laughs> เผื่อว่ามีโอกาสจะได้แวะมาสวนผักไทยบ่อยๆ
ไปเล่นชลิตเตอร์นะ
พี่เล็กใจดีมาก
ไปเล่นชลิตเตอร์
เป็นครั้งแรกที่เจอกันแต่ว่าเหมือนคุยถูกคอเนาะพี่เล็กเนาะ
โอเคจ้ะ
ขอบคุณที่มาหาค่ะ แล้วก็เอา
ค่ะ
ของฝากมาให้เยอะแยะเลย
สุพอแล้ว เนาะ
เอาแค่นี้เอาอีก เลือกเอาที่แบบ
ร้อยมันใหญ่กว่านี้ก่อนนิด
มันยังไม่นี่เนาะ
ร้อยมันใหญ่กว่านี้ก่อน
พี่เล็กบอกสงสารมากเลย
เออ
ไม่มีน้ำจะรดผัก <laughs>
จะขนน้ำมาให้ <laughs> แฟนพี่ไปเอาน้ำอยู่อำเภอนะ
หนูว่าจะโทรให้รถดับเพลิงเอาขนน้ำมาให้ได้ไหม
มารดผักเพราะมัน ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ไงเขาพูดไป
มันไม่ได้ไง มันไม่ได้นะ มันก็ต้องจ่ายเงินนอกก็เปล่าถ้าเอาให้เขาเอามาให้อะ
หนูว่าคงไม่ได้แหละ
แล้วป่าโทรถามหาแล้วเหรอ
ไม่ได้แน่
ไม่ได้
ใช่ค่ะ
น้ำไม่มี ร้องเรียนก็คงไม่ได้อีกเนาะ
อุ้ยโทรไปหลายรอบอะค่ะ โทรแบบ ก็เหมือนเดิม
หรือว่าเขาว่าเราเห็นสวนทำสวนอันนี้เหรอ
เขาโทรกันทุกคนนะเนี่ยสวนข้างๆชวนดิดเมื่อวานเดี๋ยวเราไปถือป้ายประท้วงหน้าเทศบาลกันไหม <laughs> ฝรั่งฝรั่งชวนไปประท้วง
<laughs> ทำเหมือนในนี้เลยเนาะ ทำเหมือนในนี้เลยเนาะ
ว่าน้ำ ใช่ค่ะเหมือนใครเรา